ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะวันนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลข สูตรคำนวณของ อาจารย์เซียนบ้านผือนะคะงวดที่ผ่านมาแนวทางของเพิ่นกับเขาตะเลขเด่นนะคะ ขอโทษหลายๆเด้อค่ะนนทิยาเห็ดข้อมูลหายนะคะ เลข เลขดับล่างตรงๆนี่สิบสามงวดแล้วยังบ่ทันหลุดนะคะสำหรับงวดนี้นะคะงวดนี้อาจารย์เซียนบ้านผือให้มาแล้วนะคะ ทั้งเลข บนทั้งเลขล่างทั้งเลขดับล่างตรงๆนะคะ จะเป็นตัวได้จะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์เซียนบ้านผืองวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์นนทิยาโทรมารบกวนบ่ค่ะ
บ่รบกวนแล้วครับกำลังกินข้าวแล้วพอดีครับ
ฝนตกอยู่บ่ค่ะอาจารย์
บ่ครับบ่ตกครับมันแต่ว่ามืดครึ้ม
<laughs> คือกันเลย
ไอ้
มื้อนี้มืด
บ่ตกนะ
มืดครึ้มเบิดมื้อ วานนี่ตก
ว่างเลยจิ ว่างพอดีบ่ครับ
ค่ะว่างเพิ่งจะมีเวลามื้อนี้ล่ะค่ะ
ครับครับเอาบ่ได้ไปข้างนอก บ่ครับมื้อนี้
ไปอยู่ค่ะ ไปสองรอบ ตอนเย็นๆจั่งซี้ล่ะค่ะ
อืม
จั่งจะมีเวลาโทรโทรสัมภาษณ์ ตอนกลางวันก็บ่ค่อยว่างค่ะ
ครับไป
ไปถ่ายผู้
ไปทุกวันไป
ไป
ไปทุกวันทุกมื้อเลย
ไปทุกมื้อค่ะอาจารย์ช่วงนี้ ไปมื้อนี้ก็ไปถ่ายภูขาว ไปถ่ายหน้าจอย ไปถ่ายเอ่อน้องคอปเตอร์ ไปถ่ายพระอาจารย์
อืม
ไปอยู่สามสี่ ห้า สามสี่
ครับครับ
สามที่สถาน
จะได้ พ่อวันสบายดีหรือบ่ครับ
ค่ะ หายเป็นปกติแล้วล่ะพระเอ่ออันเพิ่นแต่ว่าเพิ่นหั้งความจำบ่ค่อยดี
อ๋อ
กลับมาบ่ปกติปานใดเว้าดู
ครับ
อ่าหงุดหงิดหงุดหงิดไว
ครับครับ ดีใจนำครับก็
ค่ะ
ขอให้หายเนาะให้เพิ่น
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับเผาๆลงแล้วก็เพราะว่าอายุเฮาหลายมันก็บ่คือเก่าเนาะสุขภาพร่างกายมันก็ไปตาม
ค่ะ แม่นค่ะอาจารย์
วาระตาม คัน เบาลงได้ก็แฮ่งดีแล้ว
ค่ะ เอ่อแนวทางของอาจารย์งวดนี้ตามที่ส่งมาในไลน์นี่แม่นบ่ค่ะ
อืม สิ่ง ครับครับ งวดที่แล้วก็ไปขอแสดงเด่นเนาะ เจ็ดแปดเก้าบัด
ค่ะ ค่ะ
กอดกันลงแปดเก้าไปลงข้างล่างโอ้ย
ค่ะ
เป็นข้างบน
บ่เป็นหยังค่ะอาจารย์
ข้างล่างแปด แต่
เลข
เลข ดับข้างล่างก็ยังเอาอยู่อยู่เนาะ
ค่ะรู้สึกว่าแต่บ่แม่นสิบสี่งวดแล้วบ่ค่ะอาจารย์ดับอยู่ตลอดเลยลาง
งวดที่สิบสามครับ
บ่ค่ะ
ผ่านไปครึ่งปีแล้ว
ค่ะสิบ
ผ่านไปที่ครึ่งปีแล้วก็ถือว่าบ่ทันได้บ่ทันได้รู้จักงวดอยู่
ค่ะสิบสามงวด เลขดับดับตรงๆเลขที่ไม่น่าลงทุน
ครับ
ก็ถือว่าดับอยู่อยู่แต่ว่านนทิยาเฮ็ดข้อมูลเสีย
ก็ถือว่าใส่ สองปีแล้วเด้
อ้าว ค่ะงวดนี้พร้อมแล้วค่ะอาจารย์
เอา ครับครับเอาเอาเลขเด่นบนก่อนครับ
เด่นบน
ครับมีหกมีเจ็ดมีเก้าครับ
มีหกมีเจ็ดมีเก้า
วิ่งหกกับเจ็ด
วิ่งหกกับเจ็ดบน
ครับแล้วก็ สามตัวครับแปดหกเจ็ด
แปดหกเจ็ด
เจ็ดหกเจ็ด
เจ็ดหกเจ็ด
เจ็ดเก้าเจ็ด
เจ็ดเก้าเจ็ด
ครับนี่ละสามคู่เอาสองตัวครับหกเจ็ด
หกเจ็ด
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
แปดเจ็ด
แปดเจ็ด
สามเจ็ด
สามเจ็ด
หกศูนย์
หกศูนย์
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
ครับบนตรงๆครับ ครับเอฟ
บอบ
ซี คนอยากกลับกลับเองก็ได้ครับแต่ว่าตามสูตรมันเป็น
ค่ะ
ตัวตรงครับ
ตรงตรงมันปะคะ
ครับ เอาข้างล่างครับ
ข้างล่าง
เอาเลขเน้น ข้างล่างครับมีห้ามีเก้า
เด่นล่างมีหามีเก้าค่ะ
วิ่งห้ามิดเดียวครับ
วิ่งห้าล่าง
ครับจับคู่ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งค่ะ
ห้าสาม
ห้าสามค่ะ
ห้าสี่
ห้าสี่ค่ะ
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์ค่ะ
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งค่ะ
เก้าสี่
เก้าสี่ค่ะ
ครับโอ้ผมลืมบอกตัวเน้นข้างบนครับเอาเอา เอาเน้นตัวข้างล่างก่อนครับห้าหนึ่งห้าสามห้าสี่สามคู่
ข้างล่างเน้นหาหนึ่งหาสามหาสี่
ครับข้างบนมาเนี่ยก็หกเจ็ดกับหกหกเจ็ดแล้วก็เก้าเจ็ดสองคู่นี่แหละครับ
ข้างบนเน้น หกเจ็ดกับเก้าเจ็ด
หกเจ็ด
แต่ว่าข้างข้างบนนี่เลขสามตัวนี่เน้นน้ำหนักเท่ากันแม่นบ่คะอาจารย์
ครับ ทำกันครับสามคู่เท่าๆกันเลยครับเพราะว่ามันลงท้ายหกเจ็ดกับเก้าเจ็ดคือกัน
แปดหกเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดหกเจ็ด
ครับ เอาเลขนับข้างล่างครับนับตัวตรงครับตัวครับ อะไรคือเก่าครับ
ดับ
งวดที่สิบสามนะครับ
ดับข้างล่างเลขที่ไม่น่าลงทุนดับตรงๆค่ะ
ครับ มีเจ็ดแปด
เจ็ดแปดค่ะ
สองหนึ่ง
สองหนึ่งค่ะ
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดค่ะ
สี่เจ็ด
สี่เจ็ดค่ะ
สี่สาม
สี่สามค่ะ
หกสาม
หกสามค่ะ
ห้าสอง
ห้าสองค่ะ
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าค่ะ
สามสอง
สามสองค่ะ
สามสี่
สามสี่ค่ะ
หกหนึ่ง
หกหนึ่งค่ะ
เก้าสอง
เก้าสองค่ะ
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่งค่ะ
เจ็ดหก
เจ็ดหกค่ะ
หนึ่งแปด
หนึ่งแปดค่ะ
ครับสิบห้าคู่เหมือนเดิมครับ
สิบห้าคู่ดับตรงๆเลขที่ไม่น่าลงทุนสำหรับข้างล่างนี่เป็นเบอร์โทรอาจารย์ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ เก้า เก้า หก แปด เก้ามันปะคะอาจารย์
ครับครับ นี่นะครับตามนี้นะครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ขอ เอฟ ซี สวัสดีแนวทางของอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพอเป็นพี่น้อง เอฟ ซี กับสิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์เซียนบ้านผือนะคะเพิ่นกะ ให้ก้อนเลขออกบ่กี่มือให้ลักษณะนี้เป็นประจำนะคะส่วนมากเพิ่นจะให้ ก้อนเลขออกประมาณ สองสาม มือทุกครั้งนะคะแนวทางของอาจารย์นะคะก็จะมีเลขแยกบนแยกล่างเลขดับตรงๆเลขดับตรงๆเลขไม่น่าลงทุนดับข้างล่างนะคะ บางครั้งก็ดับตรงๆบ่เกี่ยวกับโตกลับนะคะสิบสามงวดสิบ สิบสามงวดหลุดบ่หลุดเลยนะคะ ดับอยู่ตลอดนะคะก็จะ เป็นการดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่จะลงทุนนะคะจะลงทุนเท่ากับมาเบิ่งว่าอยู่ในนี้มีตรงกันก็เลขดับบ่ ถ้าตรงกันเท่ากับตัดออกนะคะ นะคะเพิ่นดับอยู่สิบสามงวดแล้วนะคะแล้วนนทิยาจะทวนอีกรอบนะคะ เอาทีละขั้นตอนนะคะสำหรับเลขบนบนอย่างเดียวเนี่ยนะคะ จะมีเลขเด่นมีหกมีเจ็ดมีเก้านะคะ เลขบนตรงๆนะคะ เลขวิ่งมีเจ็ดกับหกนะคะ น้ำหนักเท่ากันเลขสามตัวบนแปดหกเจ็ด เจ็ดหกเจ็ด เจ็ดเก้าเจ็ดนะคะ น้ำหนักเท่ากันนะคะสองตัวบนหกเจ็ดเก้าเจ็ด แปดเจ็ดสามเจ็ดหกศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะ เน้นที่เก้าเจ็ดกับหกเจ็ดนะคะ ตรงๆนะคะสำหรับข้างล่างนะคะ ข้างล่างนี่ เลขเด่นมีเก้ากับห้านะคะ เลขวิ่งห้าตัวเดียวนะคะห้าหนึ่งห้าสามห้าสี่เป็นตัวเน้นนะคะเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสี่ เป็นตัวกันนะคะ สำหรับเลขดับล่างตรงๆเลขที่ไม่น่าลงทุนอ่ะตรงนี้นะคะ มีเจ็ดแปดมีสองหนึ่งมีศูนย์เจ็ด สี่เจ็ดสี่สาม หกสามห้าสองศูนย์ห้า สามสองสามสี่ หกหนึ่ง เก้าสองสี่หนึ่งเจ็ดหกหนึ่งแปดนะคะ ดับล่างตรงๆที่ที่ไม่น่าลงทุนสำหรับข้างล่างนี่เป็นเบอร์โทรของอาจารย์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ เก้า เก้า หก แปด เก้า นะคะ นะคะนุ่นทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของอาจารย์เซียนบ้านผือนะคะ